หลายพื้นที่นะครับเจอปัญหาเรื่องดินแข็งดินเหนียวนะครับผมปลูกพืชแล้วพืชรากไม่เดินไม่ค่อยโตนะครับวิธีการครับพรวนดินขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมต่อมานะครับก็เริ่มกับการทุบนะครับทุบให้มันละเอียดเลยนะครับเพื่อให้การผสมแกลบนะครับหรือว่าจะเป็นปุ๋ยหมักเข้าไปเนี่ยทำให้มันแทรกตัวอยู่ระหว่างดินเหนียวทำให้ดินเหนียวระบายน้ำได้ และไม่ทำให้ขังน้ำรากก็จะไม่เกิดปัญหานะครับรากเดินได้ดีต้นก็จะโตไวสมบูรณ์แข็งแรงการเป็นโรคก็น้อยลงด้วยเช่นกันเมื่อแกลบหรือครับหรือปุ๋ยหมักที่ไปแทรกตัวอยู่กับดินเหนียวนะครับพอปลูกไปนานๆนะครับดินเหนียวก็จะกลายเป็นดินร่วนในที่สุดครับ หลังจากทุบละเอียดดีแล้วก็ใส่ปุ๋ยหมักไปครับผมใส่อย่างนี้ครับใส่เยอะประมาณนี้เลยครับ2อุ้งมือใหญ่ๆเลยนะฮะพอรอบนี้ผมต้องการการปลูกที่ค่อนข้างเร่งด่วนนะครับก็เลยใส่ปุ๋ยหมักเข้าไปเยอะหน่อยนะครับเพื่อให้เกิดผลได้ไวที่สุดครับ ก็จะหยอดไปเรื่อยๆนะครับหยอดไปทุกหลุมที่ทำไว้นะครับช่วงนี้ผมปลูกกระหล่ำนะครับจะเลยทำเป็นหลุม ต่อต้นนะครับต่อต้นต่อ หลุมประมาณนี้นะครับนี่ก็จะใส่เข้าไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะครับผมคลุกกันไปเรื่อยๆแบบนี้คลุกให้เข้ากันดีๆหน่อยนะครับก็จะทำให้การหมักดินสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับยิ่งผสมกันดีเท่าไหร่นะครับการหมักดินก็ทำให้เกิดค่า pH ที่สมบูรณ์ขึ้นมากขึ้นเท่านั้นนะฮะประมาณนี้นะครับผมก็สับอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นรดน้ำนี่รดน้ำแบบนี้ไปเลยนะครับเอาชุ่มไปเลยครับไม่ต้องกลัวแฉะเพราะว่าดินมันยังแข็งอยู่มันไม่แฉะแน่นอนครับผมพอรดน้ำแบบนี้ทุกวันนะครับจนครบ15วันนะครับเป็นการหมักไปในตัวนะครับก่อนที่นำพืชมาปลูกจะทำให้พืชโตแข็งแรงดีไม่มีแมลงรบกวนครับผม